สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องลองเล่นโลมานะครับ คลิปอันนี้ทำไว้เพื่อความบันเทิงนะครับไม่ได้ชักชวนให้ใครเล่นการพนันแล้วก็เด็กต่ำกว่า สิบแปด ไม่ควรเล่นนะครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องลองเล่นโลมานะครับวันนี้มาที่ทุน สามพัน บาทนะครับเรามาเล่นเกม Lucky Neko จากค่าย พี จี นะครับแล้วก็เล่นอยู่กับเว็บ แอท ยู เอฟ เอ ห้าหกห้า นะครับเหมือนเดิมไป วันนี้ผมจะมาลองดูนะก็คือว่าเมื่อวานซืนผมก็เอาไปละ สองหมื่น ประมาณ หมื่นแปดพัน วันนี้ จะลองดูก็คือ ทุน สามพัน ผมจะเข้าไปดูนะครับว่าซื้อฟีเจอร์เนี่ยเท่าไหร่ ถึงเรียกว่าเกินกว่าเงินที่เรามี ผมก็ไปดูมาละคือยี่สิบบาท มันจะซื้อฟีเจอร์แพง กว่าทุนที่เรามานะครับแต่เริ่มแรกมาผมจะกดธรรมดาไปก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยผมก็เลย กดธรรมดาไปสักประมาณสิบครั้งนะครับไม่เทอร์โบไม่อะไรแล้วผมก็มาไล่ดูก่อนอย่างเงี้ย แปลว่า bet ที่สี่สิบบาทเนี่ย เราไปได้ เพราะมันเกินกว่าเกินกว่าทุนที่เรามาผมมองว่าถ้าเราไปซื้อ free spin มันจะง่ายเกินไปก็เลยใช้กดมือเองนะครับใน rate bet ที่เกินกว่าทุนที่เรานำมาเวลาจะซื้อฟีเจอร์นะครับ ก็กดไปเรื่อยๆ <coughs> จะลองดูวันนี้ผมกะผมได้มาสัก หกเจ็ดพัน ก็โอเคละ ไปลุย เฮ้ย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 มาสิวะ scatter แรกมาเลยมึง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  มึง ปึ๊กปึ๊กปึ๊กเหี้ยว้าวโอเคแล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ลองดู ปั๊บโอเคไปปั๊บ ไป <coughs> ไม่รู้จะรอดหรือไม่ นะฮะ โอเคเนี่ย สามพัน บาท อ่ะผมปรับขึ้นเป็นหกสิบละคือให้มันค่าซื้อฟีเจอร์พอๆกับทุนที่เรามีอ่ะแล้วกดเอง ผมว่าไม่รู้นะนี่คิดเองมันอาจจะเออดูแล้ว relate กับทุน มันก็อาจจะให้ก็ได้ไม่รู้ ลองดูแต่นี่เป็นเทคนิคผมนะครับเมื่อวานผมก็เอามาละวันนี้เอาต่ออีก ไป ไป โอเค อาจจะใช้เวลานานนิดนึงเนาะ เพราะมันกดมือเนาะ ผมไม่ค่อยเน้นซื้อฟีเจอร์นะผมว่ามันง่ายเกินไปกรณีที่เราซื้อเนี่ยมันน่าจะเป็นถ้าเป็นผมอะผมเป็นเจ้าของเว็บผมก็ไม่ต้องให้แม่งเยอะหรอกให้มันบ้าง แต่กดเข้าเองเนี่ยแม่งเหนื่อย ค่อนข้างใช้เวลา แต่ก็เคยกดเข้ามาแล้วก็เลยลุ้นไป มาเอ้ยมามาหน่อยอันนี้มาปื๊ดปื๊ดปื๊ดปื๊ เอ้ยโอ้โหเข้าครับผม ยิดแค่โคตรคุ้ม แต่เดี๋ยวเข้าไปดูนะฮะผมดูแล้วอัตราการจ่ายน่าจะดีกว่าที่เราซื้อเนาะ ไปลองดูกัน ไปแมตช์แรกมาปั๊บปั๊บเหี้ยไม่ได้อะไรเลยได้คูณ ไป โอ้โห ว้าว เฮ้ยเกรงใจ bet กูหน่อยเว้ยเฮ้ยโอ้โห bet แม่งหกสิบไอสัตว์ไม่ให้กูเข้าเลยเหรอวะกูกว่าจะกดเอ้ยนี่สวยๆครับ ปลายพันห้าแปดสิบโอ้ยอันนี้ยิ่งนะงดงามครับพันกับอีกแปดบาทโอ้ยมาต่อเนื่องนี่สองพันห้าร้อยยี่สิบป๊าบมาอันนี้อีกสองร้อยแปดสิบแปดบาทไปดูมีอีกไหมอือหืออันนี้อีกร้อยเก้าสิบสองบาทโอ้โหมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้อีกพันหนึ่ง มาอีกไหม ไม่มีแล้วโอ้โหไม้นี่หกพันแปดร้อยสี่สิบบาทเย็ดแค่ เกินกว่าที่ผมคาดหวังแล้วนะนี่ เก้าพัน แล้วยอดรวม ไปต่อยังเหลืออีกห้าไม้เผื่อฟุกครับ คูณเข้าไปอีกดีมาก คูณเข้าไปอีกอืมคูณเข้าไปแต่ไม่รู้แม่งจะลงหรือเปล่านะถ้าไม่ให้คูณเฉยๆก็เท่านั้นอ่ะก็ว่าว โอเค มาอีกโอ้สวยงามครับผมอันนี้สองพันหกไอ้สองพันห้าร้อยนะครับโอ้โหใสๆอันนี้แหละสองพันหกร้อยหกสิบสี่บาทครับ ตอนนี้ผมมีหมื่นหนึ่งแล้วไปหนึ่งไม้ดูสิอืมอันนี้ก็งดงามอันนี้สองพันแปดครับผมโอ้ยมาต่อเนื่องอันนี้สามร้อยกว่าป๊าดอันนี้พันห้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห สี่พันหกร้อยแปดสิบไม้นี้ครับผมมีหมื่นหกแล้วไปเหลืออีกไม้หนึ่งสุดท้าย ดูสิจะสวยไหม ว้าว ไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเกินกว่าที่ผมคาดหวังแล้ว ณตอนนี้อ่ะเดี๋ยวให้มันร้องเพลงกัน โอเคณตอนนี้นะครับเราก็มีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทแล้วกำไรมา หมื่นสามพัน แล้วนะครับ ไม่เป็นไรไปต่อ อ่ะเหมือนเดิมผมดูแล้ว เจ็ดพันห้าร้อย ใช่ไหมอ่ะผมดูซื้อฟีเจอร์ หมื่นห้าพัน ผมไปที่ bet สองร้อย นะครับใกล้เคียงกับราคาซื้อฟีเจอร์ป่ะกดมืออีกเหมือนเดิม วัดใจ ปึ๊ก ถ้าเข้ามาอีกโคตรโชคดีเลยนะแม่งเรียกว่าฟุกของฟุกอะ แต่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้ชักชวนให้เล่นการพนันนะเพื่อนมันเสียนะอืมสวยงามครับโอ้นี่คูณสองด้วยปาห้าร้อยหกสิบคุ้มที่อือหือ โอ้โหนี่พันเย็ดเคโอ้โหมาอีกอ้าวมึงมึงเอาเข้าไป ดีโอ้โหมาอีก หกร้อยโอ้โหไอ้เหี้ยไม้นี้กดเองธรรมดาได้ไป สองพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทครับผม ผมมี หมื่นแปดพัน แล้วนะ ไปต่อ ผมกะว่าผมจะเล่นเหลือสัก หกพัน แล้วกัน เพราะผมตีกำไรไว้วันนี้แค่ สามพัน แต่ได้ผมไปเรื่อยๆเลย โอ้โหเจ็ดเค มาอีกแล้ว อือหือหมดเวลาจะไหลไหลเป็นน้ำเลยเว้ย เฮ้ย เฮ้ย สวย เอ้าเฮีย scatter เข้าปะวะ ลุ้น ลุ้น เย็ดเค อีกดวงเดียว อีกดวงเดียว มา แม่งไม่มา โห แต่ก็คุ้มครับ ได้อีกพันแปด ตอนนี้ผมมี สองหมื่น แล้วนะ กำไรมา หมื่นเจ็ดพัน แล้ว โอ้โห <coughs> น้ำตาจะไหล <coughs> อ่ะ ไป ไปอีก ดูซิ ดูซิ ไม่เข้า ดูซิ ไม่เป็นไรครับ เรามีกำไรละ เราเล่นกำไรละ อ่ะ ไปที่สี่ร้อยเลย ไม่เอาดีกว่า สองร้อยก่อน วัดใจไปเรื่อยๆ เพราะสี่ร้อยรู้สึกจะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้นะ โอ้โห นี่แม่งสวย โอ้โห แม่งมา เอ้ย scatter กูเข้านี่ว่า เย็ดแค่ สองร้อยบาทเข้า scatter เย็ดแค่ น้ำตาจะไหล เฮีย เฮ้ย แม่งเข้าดีๆนะเพื่อน โอ้โห กูวันนี้กูกำเงินหลายหมื่นเลยเนี่ย สวยๆมา เย็ดแค่ว้าว โอ้โห เฮีย โอ้โห อ่ะ โอเค ได้มานิดหน่อยไว้ สองร้อยสี่สิบ กูก็คุ้มอยู่ดีอ่ะ <coughs> ตอนนี้ได้เท่าไหร่ผมไม่ซีเรียสละ ความกดดันไม่มีละ มีแต่ความสุข ปึ๊บ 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 โอ้โห โอ้โห มา แม่งไม่เข้าเลยเว้ย ไอ้เหี้ย มันก็เกินไปปะวะ ซะหน่อย ซะหน่อยเพื่อน เออ มาอีกพันสอง โอเค สองพันสาม โอ้โห สวยครับ อีกสองพันสี่ ปาดมาอีกแล้ว สองร้อย เออ สองพันแปด สวยๆมา ไอ้เชี่ย โอ้โห ได้มาเจ็ด หก เจ็ดพัน นี่แค่ ไปอีก โอ้โห แม่งไหลเป็นน้ำเลย ตอนนี้ดูแต่เงินวิ่งนะ มีความสุขชิบหายเลย มาอีก สองหมื่นเจ็ดแล้ว ปึ๊บ หมดนะครับ ก็โอเค สวยงาม ผมว่าเดี๋ยวผมจะเลิกแล้วนะ อันเนี้ย อืม อ่ะ ปล่อยไอ้เฮียนี่ร้องเพลงไปก่อน ก็ผมมองว่าผมจะเลิกแล้วแหละ เพราะว่ามัน สองหมื่นเจ็ดพัน มันก็เกินคาดหวัง แต่เดี๋ยวผมเล่นอีกนิดหน่อย เศษๆเนาะ เผื่อมันจะไหลๆให้อีกสักนิดนึง เนี่ย สี่ร้อย มันจะซื้อฟีเจอร์ไม่ได้แล้วนะ ผมจะกด สี่ร้อย ไปอีกสักหน่อยหนึ่ง ให้เหลือประมาณสักหมื่น สองหมื่นห้า แล้วผมพอละ เพราะว่าผมก็จะกำไร โอ้โห เท่าไหร่วะ สองหมื่นสอง ว้าว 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 อย่างตอนเนี้ย ถ้าผมเลิกผมก็กำไรแล้วนะ เยอะด้วย สองหมื่นห้า เลยแหละ แต่ไม่เอา ลองดู เผื่อ เผื่อ สี่ร้อย แม่งเข้า สองหมื่นเจ็ดพัน ลดลงมาอีกแล้ว ไอ้สัตว์ <coughs> มาสวยๆให้กูหน่อย อ่า โอ้คูณด้วย พันสองนะครับ นิ่ง ไม่เป็นไร ก็ไป ตังเราเหลือ ไป โอ้โห โอ้โห แต่เพื่อนๆนะ สองหมื่นห้านะ เลิกนะ อ่า นี่มันยัง มันยังให้เราอยู่ ยังพอเดินได้อยู่นะครับ กลับมา สองหมื่นเจ็ดพัน เหมือนเดิม นะ ลองดู แต่ผมว่ามันไม่น่าให้แล้วล่ะ มันน่าจะเตรียมแดกแล้ว มันเป็นเรื่องธรรมชาติเลย ไปอีก โอ้โห เย็ดแค่ สงสัยจะให้กูแค่ สองหมื่นห้าพัน จริงๆ ไอ้เหี้ยหายไปเฉยๆเลย เศษ สามพัน โอ้โห อย่าเรียกเศษเลย เงินตั้ง สามพัน ดูดิ โอเค ผมว่าผมขอจบเลยดีกว่าเนาะ ปิดที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ กำไร สองหมื่นสองพัน นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลองเล่นโลมาด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับ